ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางดาวรุ่งชาวไทยวัย 20 ปี ประเดิมประตูแรกให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้U23 ปีเป็นที่เรียบร้อยในศึก AFL Trophy ที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดนั้นเจ้ากันคนนี้ก็ได้ลงสนามให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ชุดU23 ปีในค่ำคืนเมื่อวานนี้นะฮะที่ต้องพบกับทางทีมดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็เตะไปตอนเวลาตี 2 นาฬิกาที่ผ่านมานะฮะโดยกันนี้ผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก2ดิวิชั่น1เลสเตอร์ซิตี้U23 ปีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ 2-1 โดยได้ 2 ประตูจากทางเดมารายเกรนาที 22 และก็นาทีที่ 87 ส่วนทีมขุนค้อนจูเนียร์ได้ประตูจากจุดโทษของโอลาดาโป อาโฟรยันในนาทีที่ 66 นั่นเอง โดยสตีฟ บีเกิลโฮนะครับผมโค้ชทีมU23 ปีได้ส่งผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ในโควต้าอายุเกินลงเล่นทั้ง 3 คนนำมาโดยริคาโด เปเรล่า อิสลาม สลิมานีและก็เดมารายเกรขณะที่นักเตะไทยอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่เพิ่งไปร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้อีกด้วยครับแต่หลังจากที่ฟอนเตเดบรีแคมเบลมาโดนไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ 10 นะฮะทำให้ทางบีเกิลโฮนั้นต้องเปลี่ยนเอาธนวัฒน์ออกมาแล้วส่งดาวโรดโอคาเนลในตำแหน่งกองหลังลงไปเล่นแทน จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทางเลสเตอร์ซิตี้ลงไป 7 นัดมีทั้งหมด 9 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนการแข่งขัน ส่วนรายชื่อผู้เล่นนะผม 11 ตัวจริงที่ลงสนามในนัดเมื่อวานนี้นะฮะก็จะมียาคูฟ สโตลาซิก เซน ฟริน ฟอนเตเดรี ริคาโด เปเรล่า เบนเนลสัน แอดมิรัน มุสเค ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร คลัมไบรท์ เดมารายเกร คันย่า เลซาเบรา และก็อิสลาม สลิมานีนะฮะเป็นว่างานนี้เจ้าหนูธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้ก็ช่วยทีมได้ดีพอสมควรนะผม และก็พาทีมนั้นคว้าชัยชนะไปได้ 2-1 ในเกมนี้ ต้องไปยินดีและก็ดีใจกับน้องเขาจริงนะฮะถือว่าเป็นตัวแทนของนักเตะของไทยของเรา สำหรับเจ้าหนูธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอดีตกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดU17 ปีเปิดใจล่าสุดพร้อมจะเล่นกับทีมชาติไทยและทางผู้บริหารเลสเตอร์ซิตี้ก็พร้อมจะดันเจ้ากันคนนี้ขึ้นสู่ทีมเลสเตอร์ชุดใหญ่อีกด้วยมีลุ้นที่จะเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันเลยทีเดียวโอ้โหถือว่างานนี้ต้องดีใจจริงๆนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะผมไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์นิชิโนะเชียร์เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ทีมเทพจากเจลีกที่ไม่เปลี่ยนแปลงแนวทางการนำทีมตลอด 20 ปี สำหรับคนที่ติดตามฟุตบอลเจลีกคงจะพอทราบกันดีมาว่าลีกสุดของญี่ปุ่นนั้นมีการแข่งขันที่สูงมากเลยนะไม่ค่อยจะมีทีมไหนที่ยืนระยะคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องบางสโมสรจดอันดับหัวตารางเมื่อปีที่แล้วอาจต้องหนีตายในซีซั่นนี้ก็เป็นได้ โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นไม่ใช่เพียงแค่สโมสรที่สามารถยืนหยัดอยู่แถวหน้าของวงการลูกหนังแดนอาทิตย์ไทยจากการครองตำแหน่งจ่าฝูงในฤดูกาลปัจจุบันนี้และช่วง4ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยฟรอนตาเล่คว้าแชมป์ลีกถึง3ซีซั่นหลายคนจึงยกให้พวกเขาเป็นทีมฟุตบอลดีที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ปัจจัยทำให้ทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ยกระดับตนเองนะฮะจากทีมลีกล่างนั้นขึ้นมาเป็นสโมสรที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นนั้นไม่ใช่แค่เพียงขุมกำลังนักเตะและมันสมองของโค้ชเท่านั้นแต่มีพิมพ์เขียวมาจากทางแนวทางการทำทีมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอด2ทศวรรษเลยก็ว่าได้จนออกผลคว้าแชมป์เจลีกได้2สมัยซ้อน เรามาดูกันดีกว่านะผมเริ่มจาก1กันก่อนก็แล้วกันบทเรียนจากลีกล่างโดยกันที่ทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นก่อตั้งขึ้นในปี 1955 ภายใต้ชื่อสโมสรฟุตบอลฟูจิสึลงเล่นในฐานะทีมองค์กรนานกว่าถึง 40 ปี กระทั่งสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นออกกฎห้ามสโมสรฟุตบอลมีชื่อบริษัทเพื่อลบภาพทีมองค์กรและเพิ่มความเป็นมืออาชีพสโมสรฟูจิสึจึงประกาศอิสระนะฮะจากบริษัทแม่และเปลี่ยนชื่อเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่ในปี 1997 นั่นเอง คำว่าฟรอนตาเล่ที่ตามหลังชื่อเมืองที่ตั้งมาจากคำว่า frontier ภาษาอิตาลีนะฮะมีความหมายมาว่าแนวหน้าสื่อถึงความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นทีมฟุตบอลระดับท็อป ซึ่งนะผมต้องบอกว่าสวนทางนะฮะกับตอนนั้นที่เป็นเพียงแค่ทีมกลางตารางในศึกเจแปนฟุตบอลลีกหรือว่า JFL การแข่งขันฟุตบอลกึ่งอาชีพของญี่ปุ่นนั่นเอง โดยความเปลี่ยนแปลงเข้ามาสู่สโมสรแห่งนี้เมื่อปี 1999 นะฮะหลังการจัดตั้งของ J2 หรือว่า J2 League ลีกฟุตบอลอาชีพ 2 แห่งใหม่ซึ่งทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่จบอันดับที่ 2 ของศึก JFL ในฤดูกาล 1998 จึงถูกคัดเลือกเป็น1ใน 10 นะฮะทีมที่ได้โอกาสลงเล่นศึก J2 ในฤดูกาล 1999 ก่อนจะคว้าแชมป์ลีกรองได้สำเร็จ โดยการคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่เจลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร โชคร้ายที่ความฝันบนลีกสุดๆของพวกเขาที่ยังไม่ยืนยาวสักเท่าไหร่นักฟรอนตาเล่นี้จบฤดูกาลปี 2000 ในฐานะอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนตกชั้นจากเจลีกหลังเก็บเพียงแค่ 10 แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด 15 นัดนี่คือผลงานที่เลวร้ายที่สุดนะฮะในประวัติศาสตร์ของสโมสรนับตั้งแต่ที่เปลี่ยนชื่อเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่นั่นเอง การตกชั้นครั้งนี้กลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่พวกเขาปรับเปลี่ยนโครงสร้างสโมสรครั้งใหญ่หลังฤดูกาลปี 2000 นักเตะรวมถึงสตาฟโค้ชจำนวนมากที่อยู่กับทีมตั้งแต่ยุคลีกกึ่งอาชีพนะฮะไม่ว่าจะเป็นอิคุโอะ มาซึโมโตะผู้อำนวยการสโมสรอดีตเฮดโค้ชชุดเลื่อนชั้นปี 1999 ฮิโรชิ โคบายาชิเฮดโค้ชคนปัจจุบันเรียวสเกะ โอคุโนะกองหลังกัปตันทีมและก็เทสึโอะ นากาชิชินะฮะที่อยู่กับทีมตั้งแต่ปี 1997 ถูกโละออกจากสโมสรไปเพื่อเปิดทางให้โค้ชและก็ผู้เล่นดาวรุ่งคนใหม่เข้ามาทำผลงานแทน โดยบุคลากรชาวบราซิลนั้นถูกดึงเข้ามาเป็นกำลังหลักของทางสโมสรฟอนตาเล่ซึ่งคว้าตัวเอเมอร์สันอดีตกองหน้าของทางคอนซาเลสโปรดีกรีดาวซันโวเจทูในฤดูกาล 2000 เข้ามาสู่ทีมและก็ดึงพิตาอดีตนักเตะทีมชาติบราซิลที่เคยเล่นฟุตบอลในลีกญี่ปุ่นในช่วงปี 1991 ถึงปี 1993 เข้ามาเป็นทีมสตาฟ ส่วนตำแหน่งเฮดโค้ชนะผมตกเป็นของโนบุฮิโร่อิชิซากิที่เคยพาอุอิตะทริตะนั้นจบอันดับที่ 3 ใน J2 2 ฤดูกาลติดต่อกัน จะมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นยึดมั่นในแนวทาง โดยความล้มเหลวในศึก J2 ในปี 2001 นะฮะส่งผลร้ายกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่กว่าที่คาดคิดเอาไว้ นักฟุตบอลหลายรายนะผมย้ายทีมเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นในศึกเจลีกขณะเดียวกันกลุ่มดาวรุ่งนะฮะของสโมสรที่แฟนบอลตั้งความหวังเอาไว้ไม่สามารถแบกทีมตามเป้าหมาย ท่ามกลางระบบฟุตบอลเกมรุกที่พึ่งพาความสามารถของนักเตะค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียว โดยหากเป็นสโมสรอื่นการเปลี่ยนวิธีการเล่นให้เข้ากับทางทรัพยากรของทีมโดยจะเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่าเพื่อจะคว้าตั๋วเลื่อนชั้นแต่ทางผู้บริหารคาวาซากิฟรอนตาเร่นั้นมองเป้าหมายไกลกว่านั้น เนื่องจากไม่มีเงินมากพอจะรั้งแข้งเหล่านี้จากทีมใหญ่เช่นกรณีของเอเมอร์สันการยึดมั่นระบบทีมและการวางแผนการระยะยาวต่างหากคือกุญแจสำคัญที่จะพาพวกเขาไปถึงเป้าหมาย ด้วยเหตุนี้ฟอนตาเล่ได้ให้โอกาสโนบุฮิโร่อิชิซากิทำงานต่อในฤดูกาลถัดมาเนื่องจากเชื่อมั่นในวิธีการเรียกกันว่า ฟิสิเทค คือการผสมผสานความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเข้ากับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นจนสร้างสมรรถภาพความฟิตของผู้เล่นให้เกินมาตรฐานสามารถเล่นเกมเพรสชิ่งใส่คู่แข่งยาว ยาวจนแบบว่าตลอด 90 นาทีตั้งแต่ฤดูกาล 2001 เป็นต้นมาโดยทางโค้ชได้บอกว่าผมเนี่ยอยู่กับแนวทางนั้นที่เรียกว่าฟิสิเทคเนี่ยในปีแรกของผมบนทีมชุดใหญ่การฝึกซ้อมเป็นงานที่หนักสำหรับผมมากเลยนะแม้แต่การฝึกซ้อมส่วนตัวผมถูกฝึกอย่างหนักเพื่อพัฒนาสภาพร่างกายให้ได้มากที่สุด จะมาข้อที่ 3 อดทนรอความสำเร็จ โดยฟุตบอลนะผมเกมรุกยังเป็นแนวทางหลักของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่หลังเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดซึ่งทาคาชิเซกิสุกะปรับแท็กติกให้เน้นการครองบอลมากยิ่งขึ้นและก็ใส่ใจในเกมรับมากยิ่งขึ้นนะฮะหลังได้รับแรงบันดาลใจจากรูปแบบการเล่นของคาร์โล อาเชลติที่ทางเอซีมิลานโดยเลือกใช้แผนกองหลัง 4 ตัวและก็ปรับตำแหน่งของเคนโกะนากามุระให้คล้ายคลึงกับทางอันเดรียสปิโรจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจหากฟรอนตาเล่ทำผลงานน่าประทับใจในศึกเจลีกในฤดูกาลปี 2005 ด้วยการจบอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนด้วยผลต่างลูกได้เสียถึงบวก 7 กันเลยทีเดียว ซึ่งมาปัจจุบันนี้ผลงานในเจลีกฤดูกาล 2020 ของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นในแค่พริบตาเดียวแต่มาจากการอดทนรอคอยความสำเร็จที่ยาวนานมากกว่า 10 ปีนับตั้งแต่เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดในฤดูกาล 2005 นั่นเองหากพวกเขาอดใจเลิกแนวทางที่เคยทำมาไม่มีใครรู้ว่าฟรอนตาเล่นั้นจะมีลุ้นคว้าแชมป์ลีก3สมัยภายใน 4 ปีหลังสุดนี้อย่างทุกวันนี้หรือไม่นะครับ นี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมว่าที่แชมป์ของศึกเจลีกในฤดูกาลล่าสุดนี้นั่นเองฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อิทธิฤทธิ์เนเกราส่งผลถึงฮาเบอร์ตี้กับทางเคลิก โดยกันที่ทาง asiafootball.info นะผมสื่อฟุตบอลเกาหลีใต้ออกมารายงานมาว่ามีสโมสรฟุตบอลในศึกเคลีกให้ความสนใจในการดึงตัวฮาเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสกองหน้าบราซิลของสโมสรฟุตบอลการท่าเรือในศึกไทยลีก1ไปร่วมทีมแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาดาวยิงรายนี้นะฮะที่กดประตูในไทยลีกไปถึง126ประตูจากการรับใช้3สโมสรไม่ว่าจะเป็นราชบุรี FC SCG เมืองทองและก็การท่าเรือ FC จะมีทีมยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยนั้นเดินหน้าเจรจาก็ตาม โดยสื่อดังกล่าวยังไม่ได้ระบุทีมนะฮะว่าเป็นทีมไหนในศึกเกาหลีใต้แต่ก็มีรายงานมาว่าข่าวที่ว่าทีมจากเกาหลีใต้นั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของฮาเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสคนนี้ในการทาบทามไปร่วมทีม ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวเตะบราซิลจากลีกไทยอย่างจูเนียร์เนกราวนั้นที่เคยโลดแล่นกับทางเมืองทองยูไนเต็ดมาแล้วพัทยายูไนเต็ดมาด้วยปัจจุบันโลดแล่นกับทางอุลซานฮุนไดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนคว้ารางวัลดาวซัลโวลีกฤดูกาลนี้ด้วยการกดไปทั้งสิ้น 26 ประตูพร้อมกับพาทีมคว้ารองแชมป์ลีก สำหรับทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสคนนี้กองหน้าชาวบราซิลวัย 32 ปีผ่านการค้าแข้งอาชีพมาอย่างโชกโชนนะฮะกับหลายสโมสรทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอาทิเช่นวัสโกเดอกามาของบราซิลเซเรโซซาก้าของญี่ปุ่นเบโกตาเซนไดของญี่ปุ่นอันชาบับของซาอุดิอาระเบียราชบุรี FC ของไทย SCG เมืองทองของไทยการท่าเรือของไทยตลอดอาชีพการค้าแข้งลงเล่นไปทั้งหมด 261 นัดยิงไปถึง 142 ประตูกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นว่างานนี้อาจจะได้เห็นแฮมเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสคนนี้ไปเล่นในศึกเคลีกของเกาหลีใต้ตามรอยของเนเกราก็เป็นได้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ